สวัสดีจ้ามาแล้วจ้าช่องดวงดีกับเลขคำนวณแม่น้องแจงค่ะช่องนี้การนำเสนอเกี่ยวกับดวงแล้วก็เกี่ยวกับเลขคำนวณหวยคำนวณเนาะค่ะเนาะ จะฝากกดติดตามเด้อค่ะเด้อช่องแม่น้องแจงจะได้นำเสนอเกี่ยวกับหวยคำนวณสูตรดีๆค่ะ ทางช่องของเฮามีสูตรดีๆมานำเสนอแล้วก็มีการดูดวงประกอบนำค่ะการดูดวงนั่นก็คือดวงลายมือดวงวันเดือนปีเกิดเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็ส่งลายมือเข้ามาค่ะส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาทางช่องของเฮาก็สิรับดูให้ฟรีค่ะ ส่วนวันเดือนปีเกิดก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เด้อค่ะหรือว่าส่งมาต่างลิงก์ที่แอดแปะไว้นั่นล่ะค่ะข้างล่างนะคะ ส่วนลายมือให้ถ่ายรูปเด้อค่ะถ่ายรูปซ้ายหรือว่ารูปขวาถ่ายมาทั้งสองข้างแล้วก็เขียนกำกับไว้นำว่าข้างใด ก็สิดีหรือว่าบ่ดีก็สิได้รู้จักกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าทางช่องของเฮานี่ก็มีสูตรนำคือกันเด้อค่ะคันสมมุติว่าผู้ใดส่งมาก่อนวันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงวันที่เก้าที่สิบนี่ก็สิโชคดีอย่างหนึ่งคือเฮาสิรู้ล่วงหน้าว่า เฮาสิสามารถ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้บ่ดวงเฮาสิเป็นจั่งใดในช่วงอาทิตย์นึงข้างหน้านี้พอสิหยิบจับพอสิทุ่มสุดโตบ่หรือว่าพอสิหยอดๆอ่อนๆไว้หรือว่าจั่งใดนี่ค่ะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะแนว ส่วนหวยคำนวณเฮาก็สิมีคือกันค่ะเฮาก็สิมีสูตรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะก็เป็นสูตรที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมามีหลายคนส่งมาเด้อค่ะแต่ละสูตรก็แม่นๆทั้งนั้นแอดก็อยากเอามานำเสนอให้มันแบบว่าเออเบิ่งประกอบกันเข้าไปบางเทื่อมีดวงดีนำประกอบกับหวยคำนวณเลขคำนวณเฮามาตรงกันนำเฮาอาจสิได้บ่ต้องหยอดก็ได้เนาะค่ะเนาะบ้านเฮาเอิ้นหยอดเนาะโดดตุ้มใส่เลยก็มีนะแต่ว่าคันโดดตุ้มหลายๆก็หงายเงือบก็มีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็คือว่าอะไรค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคนลงทุนต้องตัดสินใจเอาเองนะคะเพราะว่าแอดก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะมานำเสนอคือว่ากันนะคะคันเลี้ยงสูตรนี่ก็โอ้คักเติบเด้อพี่น้องเด้อแอดได้มานี่ก็ถือว่า สามงวดสี่งวดนี่บ่พลาดห้าลังสูตรก็เจ็ดแปดงวดบ่พลาดโตนึงมาโตนึงจังซี้วิ่งบนล่างหนึ่งตัวเพิ่นก็มา จังสี่เป๊ะเป๊ะเลยตั้งแต่แอดติดตามมานี่ก็สี่ห้าคนเพิ่นส่งมาให้เบิ่งสูตรนี่โอ้ แอดนี่ถือว่าแม่นอยู่ค่ะถือว่าเข้าใจถือว่าได้ ได้ได้ได้เนาะค่ะเนาะถือว่าได้อยู่ค่ะ แอดก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน เพราะว่าแอดก็มันก็บ่ได้หลายดอกแอดก็บ่อันพันสิว่าเฮ้ยคันได้หลายคือยังบ่เฮ็ดเอาเองโลดพันสิว่าจังซี่น่ะนะ คันเฮ็ดเอาเองได้ก็รวยแล้วตัวเพิ่นก็สิว่าบ่แม่นจ้าอันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ทุกคนลงทุนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ สิมาว่าแอดเป็นผู้ซี้นำบ่ได้เด้อแอดให้แค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะเด้อจังไดก็สิ่งสิว่าจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะอันใดก็ได้อย่าสิฟ้าวผ่านไปซื่อๆอยู่นำกันก็ฝากช่องเด้อค่ะเด้อลูกหลานขอฝากติดตามฝากช่อง ให้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะทางช่องของเฮาก็สิได้มีเรื่องดีๆมานำเสนอ ส่วนลายมือ ก็ส่งมาตั้งแต่วันที่สองฮอดวันที่สิบเด้อจ้ารับ รับรับรับแค่นั้นค่ะสองฮอดสิบหลังจากนั้นก็สิทยอยตอบค่ะหลังจากวันที่สิบไปก็สิทยอยตอบแต่ละคนผู้ใดส่งมาก่อนก็ตามคิวเนาะค่ะเนาะ ว่าดวงผู้ใดสิเป็นแบบใดดวงผู้ใดสิค่อนข้างดีบ่หรือว่าผู้บ่มีเอ่อบ่อยากส่งลายมือเนาะ ก็เขียนวันเดือนปีเกิดส่งเข้ามา แอดก็สิค่อยๆทยอยตอบให้แต่ว่าส่งก่อนวันที่สิบเด้อค่ะเด้อของทุกเดือนแล้วก็ส่งก่อนวันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนเด้อค่ะเด้อหลังจากนั้นแอดก็สิค่อยๆทยอยตอบแอดมินก็สิค่อยทยอยตอบแล้วก็เขียนส่งไปให้ผู้นั้นเฮาก็ทะทักกันหลังบ้านโดยตรงเลยค่ะเนาะบ่ต้องผ่านกันหลังไมค์ มันจังบ่อยากอายผู้เพิ่นอยากอายก็มีเพิ่นบ่อยากอายก็บ่เป็นหยังละวะเฮาก็คุยกันได้คุยกันหลังไมค์ได้เสมอเนาะค่ะเนาะได้ตลอดเวลาหรือว่าทักมา คันแอดว่างแอดสะดวกแอดก็สิคุยคันบ่ติดกับไลฟ์สดแบบนี้นะแต่ว่าลายมือนี่ก็ ส่งเข้ามานี่ก็มีผู้ถือผู้บ่ถือผู้ดวงดีผู้ดวงบ่ดีก็มีเนาะค่ะเนาะเออจักสิว่าจังใด แอดก็ อยากให้ทุกคนดวงดีหมดทุกคนนั่นล่ะค่ะแอดก็ยังอยากดวงดีก็เลยกลายเป็นแบบว่า แอดตั๋วบ่บ่ตั๋วค่ะ แอดก็เว้าไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะดวงดีก็มันก็เอ่อลายมือนี่ก็มีสูตรคือกันค่ะทางโหราศาสตร์ไทยคือกันค่ะเรื่องดวงนี่ก็ได้บ่แม่นว่าสิลับหูลับตาเว้าเนาะก็มีเส้นมีสายมีเส้นมีวาสนาบ่แม่นเส้นสายเงินเด้อ เส้นสายเส้นสายนี่ก็มีเส้นมีสายกับเส้นวาสนาเส้นสายทางวาสนาคันเฮ็ดไว้หลายก็มีหลายเฮ็ดไว้น้อยก็มีน้อยอันนี้ก็บวกความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะผู้ใดเพิ่นดูดวงเพิ่นก็ต้องมีความเสี่ยงในเรื่องโชคเรื่องวาสนาคันเมื่อเชื่อเสียเรื่องโลกเรื่องวาสนาแล้วเฮาก็ต้องเสียเรื่องการทำบุญบาปกรรมมีจริงบุญกรรมมีจริงเนาะค่ะเนาะของพวกนี้เฮาก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลสูตรของเฮา หรือสิว่าจังใดก็ เฮาก็สิเอาสูตรมานำเสนอให้เบิ่งเป็นงวดๆไปค่ะบางงวดก็สิสองสูตรบางงวดก็สิสามสูตรผู้ใหญ่เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่เด้อส่งมาให้หลายสูตรอยู่กับเขาอยู่ตั้งแต่แอดตามมานี่ก็หลายงวดเติบก็ถือว่าเข้า แล้วแอดก็สิมานำเสนอเอ่อหลังจากน้อยไปนี่แอดก็สิเสนอสูตรสำหรับเลขวิ่งมาแน่นอนบนล่างเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เด้แต่ว่ามันก็เข้าของเพิ่นอีหลีเด้เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนี่ แอดเบิ่งสี่งวดห้างวดติดแล้วเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเอ่อสิบหกธันวาเนาะเพิ่นส่งมาให้เข้ามาซุงวดจนเท่าปานนี้ล่ะงวดว่าหันกับเข้าหนึ่งตัวบนล่างมาแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่ล่ะเฮาก็สิมาแบ่งปันสูตรกันเนาะหลังจากนั้นคันแบ่งปันสูตรกันแล้วหลังจากนั้นแอดก็สิเบิ่งว่าผู้ใดมีกันคนทักมาหรือว่ามีลายมือส่งมาแอดก็สิได้ขอตัวไปอันตรวจไปตรวจไปตรวจเพิ่นเนาะไปตรวจไปเบิ่งดวงลายมือเพิ่นไปตรวจเบิ่งว่าดวงวาสนาเพิ่นสิเป็นจังใดเป็นแนวใดจังซี่นะพี่น้องนั่นล่ะคันเฮาก็มาเบิ่งสูตรหวยนำกันเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นคือความเพิ่นว่าบ่เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะเอ้ยกระโดดอยู่ได้เดือนนี้ก็สิเดือนงวดหน้านี่ก็สิเป็นเดือนเมษาเนาะปีใหม่บ้านเฮาแล้วเฮาก็ลองมาเบิ่งใส่กันว่ามันสิเป็นจังใดมันสิคือบ่สูตรเพิ่นให้มานี่มันสิแม่นบ่เฮาก็ค่อยๆซะก่อนงวดแรกเฮาเห็นงวดแรกติดตามงวดแรกเฮาก็ค่อยๆเบิ่งซะก่อนว่าสูตรนี้เป็นจังใดแม่นบ่คันเพิ่นว่าเฮาตามไปแล้วมันแม่นเว้ยงวดหน้าเฮาก็เอาโลดไว้เนาะแอดก็สิเอาคือกันเด้อบ่แม่นว่าแอดบ่อยากรวยแอดก็อยากรวยคือกันเด้อค่ะเด้อสิหาบ่บอกแอดแฮ่งมักคักนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวบัดนี้เฮาก็มาติดตามสูตรกันเนาะค่ะเนาะแอดสิอั่นพาเฮ็ดสูตรเลขวิ่งหนึ่งตัวบนล่างมาแน่นอนค่ะนี่ล่ะค่ะมาแล้วที่แอดว่าแอดเฮ็ดไว้เฮ็ดให้เบิ่งแต่ที่แรกมันก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะงวดฮอดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะค่ะเนาะสิบเจ็ดมกรา งวดแอดเริ่มเฮ็ดแต่พุ่นละมาแอดก็บ่ทันได้เอามาลงให้ผู้ใดเบิ่งดอกงวดนี้ก็เป็นงวดแรกที่แอดเอามาลึกให้เบิ่งก็คือนี่ล่ะค่ะเฮ็ดมาฮอดนี่แล้วก็สิงวดต่อมาเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นศูนย์กับเจ็ดบวกกันก็สิเป็นเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดบวกกันก็สิเป็นเจ็ดอีกเนาะค่ะเนาะก็สิเท่ากับสิบสี่เลขออกตัวนี้บัดนี้ก็สิเป็นสี่กับหนึ่งบวกกันเป็นห้าเนาะค่ะเนาะนี่บวกกันสามกับสี่ก็สิเป็นสี่นี่งวดต่อมาอีกมันก็เป็นแปดค่ะห้ากับสามบวกกันสามกับหกเป็นเก้าค่ะเก้ากับเจ็ดเก้ากับแปดบวกกันเท่ากับเจ็ดนี่แหละค่ะงวดต่อมาเด้อค่ะเด้อนี่สิหาบ่เว้าสู่ฟังนี่แล้วงวดสุดท้ายแม่แอดก็สิเอาคือกันแม่น้องแจงนี่โดดใส่เลยค่ะงวดนี่ก็สิเป็นเก้ากับเจ็ดบวกกันเนาะเนาะค่ะเนาะเก้ากับเจ็ดบวกกันก็สิเป็นสิบหกเจ็ดกับหกบวกกันก็สิเป็นสิบสามก็จะเท่ากับเก้ารอผลพันวะรอผล นี่ล่ะค่ะแอดนำมาเสนอ เป็นจังใดพี่น้องถูกใจบ่เลขเฮาวิ่งบนล่างมาแน่นอน เก้า คันผู้ใดมีตัวดีเด้อค่ะเด้อหยิบใส่ค่ะจับใส่ผู้ใดมีตัวดีเอามาใส่ตัวประกบ งามๆเลขวิ่งงามๆคลิปหน้านี่แอดก็สิเอาเลขอ่ะเลขบนเลขวิ่งบนล่างเลขวิ่งบนอย่างเดียวเด้อค่ะแล้วก็เลขวิ่งล่างแล้วก็สิมาประกบคู่ให้คันตัวนี้ได้มาเก้าแน่นอนแล้วมันก็สิมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เอามาแบบบนล่างสูตรเลขบนสูตรเลขล่างเฮาก็เอามาประกบกันกับเก้าเฮาเอาเก้าเป็นตัวยืน ก็ถือว่าสิโอเคอยู่ในเนาะ หรือว่าแอดเป็นคิดไปเองผู้เดียวก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะในเรื่องจังซี่ก็ได้แต่ว่าแอดก็สิให้ เลขเพิ่นไปนี่ล่ะค่ะว่าที่แอดเฮ็ดเบิ่งเนี่ยรอผลเนี่ยมันสิเป็นจั่งใดเก้า แต่ว่าก็งามอยู่เด้อผู้ใดมีเลขวิ่งดีๆประกบเอามาลงเด้อค่ะเด้อจะเป็นเก้าหยังก็เอามาประกบลองเบิ่งบนล่างซื้อหยังก็ได้มีเก้าบนมีเก้าล่างเอาจั่งซี้ซะง่ายๆเนาะเฮาสิบ่ได้ลืมแล้วงวดหน้าแอดสิได้ไปหาตัวประกบดีๆบนตัวประกบดีๆล่างมาให้ ก็สิได้เอามาเบิ่งกันอีกกันจั่งซั้นก็ ถือว่าเฮาก็มาเว้ากันพูดคุยกันแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีสูตรดีๆมีตัวเลขดีๆก็ส่งมาให้แอดเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะคือยังแอดเฮ็ดให้มาเบิ่งนั่นล่ะค่ะผู้ใดมีสูตรดีๆมีตัวเลขดีๆก็เอามานำเสนอเอามาแบ่งกันกันเด้อค่ะแบ่งปันกันสูตรนะ เอามาแบ่งปันทางแอดก็สิได้เอามาละบึกคิดตึกตองแล้วก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้ติดตามกันพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ป้าน้าอาผู้ใดมีสูตรดีๆก็ส่งมามีตัวเลขดีๆก็ส่งมาส่วนเรื่องดวงเด้อค่ะเด้อเรื่องดวงเรื่องลายมือนั่นก็ส่งเข้ามาค่ะแอดก็สิเบิ่งให้ก่อนวันที่สิบหลังจากวันที่สิบของทุกเดือนนั้นแอดก็สิค่อยๆทยอยตอบจนฮอดวันที่สิบสี่ สิบห้า เนาะค่ะเนาะดวงผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็สิเป็นหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะเนาะประกอบการตัดสินใจของคนเฮาจากวันที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วค่ะสิบเจ็ดเป็นต้นไปก็ส่งเข้ามาใหม่ฮอดวันที่ยี่สิบหลังจากบ่แม่นค่ะขอโทษฮอดวันที่ยี่สิบห้าหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปแอดก็สิเซารับเด้อค่ะเด้อเซารับอ่าดวงผู้ใดส่งมาก็ว่าแต่ส่งใส่งวดหน้าดวงคนเฮาบ่คือกันเด้องวดหน้าก็คืองวดหน้าเด้องวดนี้ก็คืองวดนี้เด้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่คืออันอื่นเด้อค่ะ ส่งเข้ามาก่อนวันที่สิบของทุกงวดของทุกเดือนแล้วก็ก่อนวันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนหลังจากนั้นที่ยี่สิบห้าไปแล้วแอดก็สิกับทีมงานก็สิให้อ่ ค่อยๆส่งไปเช็คส่งไปตรวจดวงวาสนากับเฮาเฮาก็มีหมอดูเนาะค่ะเนาะคันเอิ้นบ้านเฮาก็โหราศาสตร์เนาะค่ะโหราศาสตร์ดูให้ ตามโหราศาสตร์ไทยบ้านเฮานั่นล่ะค่ะตามโหราศาสตร์มีใบประกาศนำกันผู้ใดอยากรู้อยากเห็นหรือว่าอยากจะติดตามเพิ่นทางเฟซก็มีค่ะเพิ่นก็มีเว็บของเพิ่นอยู่คือกันแต่ว่า ทางช่องของแอปนี่ก็เป็นการสื่อสารหรือว่า เป็นการเปิดช่องใหม่เพิ่นก็เลยให้การสนับสนุนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยสนับสนุนแอดแอดก็บ่มีอีหยังสิมาตอบแทนเพิ่นดอกแอดก็เฮ็ดหยังบ่เป็นแอดก็ ถ้าฟังแต่เพิ่นบอกนั่นน่ะแอดดวงดีทางนี้เพิ่นว่าแอดก็เลยลองมาเฮ็ดลองเบิ่งจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดแอดก็สิได้มีกำลังใจคิดเบิ่งว่าเออเลขที่เพิ่นให้มานี่มันเป็นจังไดคันฟังจบแล้วเฮาก็สิมีเลขตัวนี้มานำเสนอถือว่าเป็นเลขที่เป็นตะไปเป็นบอหรือว่าเป็นตะเกิดบอหรือว่าเลขดับบอผู้ใดมีเลขดับมันตรงกับเลขตัวนี้ของเฮาบอก็เอามาเบิ่งใส่กันเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขของเฮาในงวดนี้ในคลิปนี้เฮาก็มานำเสนอเนาะค่ะเนาะตามที่เฮาได้คุยกันมาได้เฮ็ดมาซอยกันแล้วก็คือเลขเก้าเนาะค่ะเนาะรอผลนะคะ เก้าค่ะ รอผลนะคะงวดนี้เก้าค่ะรอผล ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ หรือว่าจังใดก็ซอยกันติดตามเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องวิ่งเก้าตัวเดียวบนล่างค่ะ นี่เป็นเลขที่เฮานำเสนอเนาะค่ะเนาะ ถึงจังใดเฮาก็เอ่อ จังพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อถือว่าคลิปนี้เป็นการแนะนำตัวเองเนาะค่ะเนาะติดหน้าแคปแต่ งวดหน้าหรือว่าคลิปหน้าทางแอดก็สิเอา ตัวเลขดีๆมานำเสนออีกเทื่อนึง คลิปหน้านี่ทางแอปก็สิมีตัวเด็ดๆมาฝาก จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอปในเด้อค่ะเด้อจังไดก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ